เนี่ยังตัวอบางเอาไหนบกมุ้เห็นไดู้อยู่ห้องใหม่วันไหนอยู่ไรวะนี่ยได้ะได้ัไห้พระญาฮันสร้างบาหลังแอร์ให้ในห้องของตู้เสฟายังไงโต๊ะแป้งอยู่ไรวะนัดว่าอยู่ปัุบานอยู่ไรวะัแมโต๊ห้าอยู่ในโต๊ะที่อด ตัวอะไรเด้อเมื่อไหร่เป็นยู่คนเดียวเนี้ยเห็นบ่ล่ะโอ้ยไปได้จมหายหมดก็เสริมยางค่ะเลยออกตื่นเชาว่าออกกําลังกายออกร่างกายโอ้ขับเลยขับเลยขับแรกเขาเนี่ย ทักทายสบายดีพี่น้องเพื่อนสุขสุขคนพอกันดีพี่น้องเลยยังอยู่ปากเซสือก้าพี่น้องเลยเนาะคุณละวันดังข้านวัตถิศอกเนี่ยเป็นมน่สอบของตรงนัด้นไปฝ่ายรองนัดไปสอบวันกองบ่คคลเมื่อไรไปคนสอบแล้วลองสิดนักแบบแบบฟังคนสอบแบบยังเชื่อว่ากันหลบมันเนาะเป็นกระเป๋าบานด้วยวิธต่อวิธีใจดี ประตูตัวที่ว่าเอ้ยรดต้นเขาจะบอท่านเาแปลงได้นะเขาไปอีก่องสมือครับว่ารองอัดอยู่หน่อกขั้วหนะล่างถวยล่างพวงได้ก็ตอนแรกมื่อกลางทวยล่างพวงก็เห็นกินนี้จากซอยเขาอ่ลนะก็สนิทกับพี่น้องสาวผนมากมากเรียนหน้ามือปืสบันตะปืแล้พวกนันเรีนหน้า ไปมุงรอบๆบานพันวันอยู่นันะนักขาบางจังกส้มแห้งนะมมีใครอยู่ส้มแห้งเดี๋ีั่นเลยกระโดดบันไดวันนี้ใครอยู่น้องแอนด้วยอ็เดี๋ยวน้องแอน มีใคอยู่มีแต่หนองสาวอยู่ก็เราก็ไปเฮ็ดเหี้ยเห็นงานแท้ท่าเสาเนาะไปเปิดหานกาแฟมันเป็นค้ากาแฟในหน,นองสาวหล่ะวันนี้ก็มาก,กันยังเดือดถลกสาวแล้วครับน้องนิ่วคนเ่ียอยู่นะพี่น้องไอเนาะนี่ยหัวหัวรดวเข่าเนี่ยลงมอดพี่ได้พี่น้องไอลงมอดเนาะไป ลรอบบาทนี่เนี่ยกับพวกวังวันนี้พี่น้องไงสา,ามสิบห้าคูณหกสิบสามสิบห้าเมตรคูณหกสิบอยู่แต่เฮงแต,แต่ข้าวตะก,กี้บริเวณนี้เป็นทงไฮตรงหน้าพี่น้อง <c oughs> ดินเท้าประวันกับตรงหน้าเนาะตรงไฮตรงหน้าพวกแหแถวนี้เท้าตลาดตะแลนาดตรงหน้า,นามีเฮือนลังนี่ลังหนึ่งเฮือนละสาวฝั่งทางหน้าก็เฮือนละสาวกับหนองแม่เขือนหนองแม่อะไรกับหนองแม่นเนาะข้างๆเฮือนประมาณนี้นะ แค่จะเอเลสต์ก <expand> like ับวงจรหลอกทิศทางเลยพีเด้ยวเนาะของวงจรหลอกทิศทางด้าหลังเสียงกองแกงกองแกงกองแกงอยู่คือสิยงมันดองนัดแหละนะคือสีมันดองนัดด้านหลังถั่วไอ้ด้านหลังดองนัด Nè, tua mh mhm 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 muối mhm hết đấy mhm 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 cái làng mhm mhm Cái làng mhm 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 Cái mhm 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 này mhm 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 นี่นหมงข,ขั้วรับหนึห่งรักหนึ่งอติมแล้วไปใส่ใอะไรอติมเละอติมไปใช้ไปวไปไป่าเพื่นออาหมูเขาสอฮะไปแป๊บหนึง่งว่ไรบอไปหาเราไปยันอาน่ะส่วนเพื่อนไปเพือนลองซาอคนนึงรักซีมนว่าโมไป ออกมาทางทงเลยโอ,อ้ชื่อยังยันอะไรเนี่อันนี้นเพิงมาขึ้นอีกมากครับสัเดเบียร์ัเดเบียร์ใส่งอนมาขนีกครบดสองตองนอนลออนอนเลยนอนรับเนาะใ่ก็หอง้องหนึ่อ่า นัดไปท่านอะไรูอยู่ห้องใหม่ไปไหนอยู่ไรวะนี่ได้ฮะได้ท่านใพอจะหารสรั่งมาลัางแอร์ให้ได้ห้องคนที่นองตู้เสื้อผ้า,าดังเงินโต๊ะแปง้งตาโต๊ะแปง้งป้ามีผดลมมีแอร์แอร์ก็เปิดได้แก่ลองเปิดแอร์ไหมเว้ยโอแมนโต๊ะี่กลางน่นี่บอกแมนอันเดียว đem bọc sò xì, bắp xì lại nói luôn đó, ừm, cả thám vẫn lại quan ở tầng, mẹ, tôi hái ở khi tôi này nho, tôi hái ở nho, đơn, một ngày tôi như mình, nhé, hết rồi à, ôi, tôi đã trôm mãi bản, à, chúng ta đi, chúng ta đi, chúng ta là ถ้าเดอนซ้ำเพื่อนเท่าอันนี้ก็เป็นเพื่อนมูนเพื่อนบั่งนะเพื่อนพอพอวันนี่แหละเพื่อนพอเพื่อนแม่เพื่อนมูมนเพื่อนบั่งเนาะวันก็เกิดด้วยเพื่อนครังนี้แหละเนาะว่ามันก็ถ่ายถอดไปบดดุมกับวันกันบดดุมมาห้องนี้ที่แรกก็เป็นห้องของน้องนิ้วน้องนีนงน่เพื่อนจบหนเหรอกันน้องนัดจบมากเขาไม่อ,อูต่อเนาะว่ากันไปเป็นถอดเป็นถอดไปยังบ่ทันว่ากันเนาอะอ <c oughs> มาเดินนำต้นต้นต้น,นสบายดี่ร <laughs> านซ่าเลยพี่น้องเลยดาต้นเบือนมันก็จะเมื่อหาพอหมดเลยอาตะปือพอพี่น้อง <c oughs> เลยเบือนเม <c oughs> ื่อยอาตะปือผมเฮียร์ถึงผลปะลูกสาวหล่าของน้องสาวเนี่ยพี่มานอนนำไม่นอนนำรูมเฮียร์ก็จะเมื่อยดูว่าตะปืนพอดีเมื่อเยนอาตะปือนพอดะเนาะ ยาำแรงเงียบเด้เราเงียบบาดวัตเงียบเงียบรับีนหละเงียบนี่นะดูคนร้ายมือกรสดูคนร้ายมือกระสืออกกลังกายต้นต้นรเปิะรนึวาน้องวานะต้นเพื่อะไรอนนนีะะแง่ิอาเปิดเ้อห อ๋อโอ้ดีอะไรเดีขึ้นเบื้องล่ขึ้นเบื่งดุเบืงแรงขื่นแเลยฮะปั๊บโ้นียางเนาะเนี่โอ้ับปั๊บัปั๊บเีงยังไดหนิปั๊บเลี้ยงยางไดปั๊บขึ้นเบาเบาเดี๋ยวฟ้าวปั๊บตัวได้มุงไว้มาเบื่องนให้มันไวๆบแ่นะตู้ซิฟซองดีฮะมาิซมเลย ตัวไรหเด็ดไปเดหยหวยมดเลาา่อาต้นแล้วต้นอ่ะปะต้นขึ้นขึ้นหันแลหัต้น้เออหันี่หันี่ยางเอาเออหันี่เอาเบิ่งลงนัดเอาเบิ่งลงนัดเยวยางเอาเออพะย่ ใหยางเอาเบิงน yeah, hey. mm ัดเอาเบิงนัดไปเจาจะกระเดนอยู่นี่แหละจะกระเดนออกกรงกายตอนสาวมันต้องเห็นนี่เอออืหนมบาทีกวนาทีบวไวเสัยงะเสงยางอะไรจะยเห็นอะไรจะกระเลือนขึ้นอีกนี่บวไบวได้พอได้พอได้ลปากแตกไล เอาเ้ยจ่้ังนัดหนีย้อืมกอดีเนี่ยบอกตื่นสาวว่าออกกําลังกายออกกังกายอืฮะอ้าก็จับพับไปลับเอาจากกันเจ้าว้ยพวฮัดยางบวฮัดแรงชนังนัดเลยโอ้ยเออเนี่ย ยกนิ้วก็ไงยยกมือข้างนึงก่ไตอนตปจัดการตอนปจัดการ่ลงมาอะไรนโอเหยบันน้อันนะะเหียบตนีโอ้ขึ้มากกเฮ็ดออกก็างกายมันไหวพดลดอันออกฮะโอ้นมันอัวนั้นมันตัวอันนี้บอเอาเบิ้ตัอเบิ ยืนร้าน,นสิเมื่อนี้แหละไม่ใช่น้องนัดอยู่คนเดียวแล้วป่ะเน,นี่ยเน,น,น่แลนก็ได้เห็นบ่เห็นบ่โอ้ขักเลยขักเลยขักแรกเขาเนี่ยอ้เรือแตกเพือพี่น้องเลยเป็เน,นร้านร้านสาวสีมื่องเบื่ออื่นนี่แหละอืมเห็นน้องนัดมาบ้างพี่น้องนัด ดนดนาากันโดนๆมามากันทีนึงบ้าๆในใจพี่น้องเอ้ยงานเอ้ยหนึงลืมของของรองนักกับเตรียมเรียบร้อยแล้วเอาเตรียมตู้เตรียมนั่งเงยคนนอนท,นอทีนอนอไม่ได้ตู้แปลงตู้แต่งหนาเนี่ยพวกท่านมีเนาะกันสินแรงิันทีนึงกันสินหาสิบเอ็ดคนตู้แต่งหนาตู้แปลงอเลยนั่งหรอกแตวก็เสียล์แอร์ไอซาวมะลังแอร์ไอคนเนาะเอาโอเคพี่น้องเอ้ยที่มีมุมยังไรหรอก ลาไปก่อนอยังอยู่ปากเซคือเก่าน้อเป็นหน่อยไปโทรหาอยู่เยี่ยมกันปหน้าพี่น้องขอบใจทุกเรืองทุกอย่าขอบใจทุกคนใจสบายดีไป,ไป